โอเคแล้ว
เออโอเคแล้ว
เราจะเอาตั้งกฎระเบียบใหม่ เพิ่มเข้าไป
โอ้มันขยัน
เดี๋ยวผมขอเพิ่มไอ้ข้อนี้ครับข้อหนึ่งนะครับ เอ่อ ข้อหกเนาะข้อหก อันนี้ในกรณีนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงใหม่ นำเข้า ถ้ากรณีขายออก ออกเคยอู้กับมามันละเขาจะบอกให้รถปอกก้าเข้ามาใน ในแหล่ง เพราะรถปอกก้าเนี่ย เป็นตัวแพร่เชื้ออย่างดีเลย เพราะว่าบุหูไปที่ไหนมาพระล่ำ
มันล่างฆ่าเชื้อมันแห้งหมดครับ
ต่าง ต่างงัวต่างควายที่ไหนมากับบุหูไปครับคุย แล้วเคยหันรถต่างงัวต่างควายเปิดเอาไปล่างอาชีพผมก็
ไม่เลย
นะครับ ผมอยากจะเพิ่มข้อนี้นะครับในกรณีจะซื้อหรือจะขายเนี่ย มือจูงออกมาทางนอก
มันจุ่มแป้
ถ้ารถเข้ามาทางไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ซ้ำรอยกับ
ดิ้งไปแล้ว
บ้านหนองสละ
หลบใน
หนองสละ
ครบรถนะ
เปิ้นเอา งัวลูกกาดมาส่งให้ คนเลี้ยงที่หนองสละ แล้วที่นี่ขาปิก จอหมอปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับมันจะมีคอกงัวอยู่หน้าหมู่บ้านเป็นหลายคอกย้ายกัน ตรงหน้าหมู่บ้านนั่นนะเปิ้นจอดดึงพองงัว พองรถกันนั่นพลิกไปแล้วปุ๊บ แถมห้าวันผ่านไป งัวแรงนั่นน้ำลายปุ๊ตัวเลย แค่จอดพอมาได้นะครับ แต่อันนี้มันเข้าไปจูแรงเลยนะรถไม่ได้ นะ
ได้หมอเดี๋ยวขออนุญาตครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่า เรื่องนี้นะเนาะเรื่องนี้มันมันต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นนะครับตัวตัวเรื่องที่เอาแล้วปอกก้ามาเนี่ยเขาต้องแก้แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นก่อนจะเข้าไป ผมอยากจะแปลงบอเนี่ยบอยา บอยาก่อนในในมันจูเนี่ย
ที่หลังหลังงานคอนเวิร์ตเนี่ย
ครับ ถ้ามันเข้าไปมาป๊อปมันจะเข้าผ่านยาไปเลย มันต้องมีปัญหาทางไหนแล้วครับว่าถ้าไปกักไปไปตรวจทางไหนนี่มันมันยาก
อืม
นะครับ พอบางบางท่านมันจะขายมันจะบอเข้ามันจะหู้อ่ะ พอตัดปัญหาแล้วเอาไปสร้างบอหน้านี้ นั่นไม่อา ถ้าน้ำยามีเขาก็ว่ากันเองเราดีกว่า
ถ้ามันได้จุ่มมันใช่ครับมันตัวสามเส้นนี่มันอยู่จ้ะ
ใส่น้ำยามันง่ายง่ายกว่าจะนั่น
แป้งเนาะ
แต่แต่ว่าที่ที่สิ่งที่เขาเสนอไปเนี่ยคือมันเป็นมาตรการ
ถ้าเข้ามานี่เข้ามานี่กักกะ
ที่ว่าป้องกันนะครับ ก็
เอาประกัดเข้ามา
ถ้าสมมุติว่ามันบังเกิดขอกใดขอกหนึ่งหรือว่างัวตัวใดตัวหนึ่ง เป็นโรคนะครับเนาะ มันจะไปหมดเลยจำได้ว่ามีฮั่นปีหนึ่ง เอ่อที่ฝนตกแจ๊ะๆนะ ที่เป็นกัน ทุกขอกเลยนะ ปากเป็นสีม่วงกันทุกตัวนะมีหันมีหันปีหนึ่ง แล้วก็ฝนตกด้วยปีนั้นนะ
เตียดานมาเกิดนะ
อ่าที่หมูดานมาเกิดถึงว่ามาวันมาคืนนะนั่นนะนั่นนะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือกลัวกลัวชุดนั่นนะครับ
หัวหน้าจำลอง หัวหน้าจำลองไงกะ
ถ้ามันมีคอกเดียวหรือสองคอกนี่ผมก็กลัวนะ
เดี๋ยวมีแหละ
มันเป็นก็คือรักษาแค่สองคอกเนาะ
ไม่เดี๋ยวมีนะ
ตอนนี้จำนวนทั้งหมดที่เขามีนะครับเอ่องัวมีสามสิบคอกควายมีสิบเก้าคอก สี่สิบเก้าคอกนะครับทั้งหมดนี่ นะครับ อันนี้รวมถึงสมาชิกใหม่ที่มาจาก สันขวางแล้วนะครับ
เดี๋ยวมีมือมีเจ็บแข้ง
ถ้าว่าอันนั้นเป็นโรคปกตินะครับเนาะ
นั่นนะ
มันจะเป็นโรคที่ ติดต่อหรือเป็นโรคระบาดที่เขากลัวที่สุดคือโรคระบาดนะครับแต่ทุกครั้งมาเนี่ย เขาก็สามารถที่จะเอาคนอยู่ได้ยกเว้นมีฮันปีเดียวนะครับ ปีที่ดานมาเฝ้านั่นนะครับ
โอเคครับผมก็วันนี้ครับ
ท่านประธานมีมีอย่างจะจะจะเสนอแนะเพิ่มเติมตัดถอน
กิจกรรมที่ผมได้มาติดตามให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ติดตามก็ถือว่ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วฮะตอนนี้ทั้งปศุสัตว์เปิ้นก็ชี้แจงกับสมาชิกกลุ่ม
อย่างครับ ท่านประธานเก่าตัวประธาน สนองครับ
บ้านเลี้ยงควายสันสลีอยู่นะ ก็สรุปง่ายๆครับของทางเขตห้ามล่าเปิ้นก็มีสามภารกิจที่เปิ้นอยากจะขอความร่วมมือแล้วก็ทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับเรื่องของการอัน ข้อแรกเรื่องของการอนุรักษ์ครับ อนุรักษ์ ทรัพยากรที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็เรื่องที่สองของเปิ้นน่าจะเป็นเรื่องของอันแผนของการฟื้นฟื้นฟูเพิ่มพื้นที่สีเขียวเปิ้นก็ได้มีโครงการที่จะอันเพาะกาพันธุ์กาไม้อ่าไม้พื้นเมืองนะฮะ
ในเรื่องของยาที่เรา
แล้วก็ขอความร่วมมือจาก พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะกลุ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สนับสนุนขี้งัวขี้ควายให้เปิ้นเดือนละกระสอบเพื่อที่จะเอาไปปรุงดินในการเพาะกล้าไม้แล้วก็มานำมาแจกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เอามาปลูกเพิ่มพื้นที่สีเขียว ในหนองนะส่วนพื้นที่จะเป็นตัดใดรายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวเปิ้นจะอันปรึกษากันวงเล็กแหมกำนะฮะแล้วก็แหมเรื่องนึงก็เรื่องสำคัญมากครับสืบเนื่องเรื่องของอันการ เกิดไฟไหม้ป่าไคร่นะฮะแล้วก็อันเรื่องของคนเข้ามาใจประโยชน์ซึ่งอันข้อมูลของเขตทำลาเปิ้นยังบ่ได้ เก็บ
วันศุกร์ที่สี่นะครับ
รายชื่อของผู้ที่ใจประโยชน์เนี่ยตอนนี้ก็เลยเริ่มดำเนินการที่จะเก็บข้อมูล
เขาจะมาพัฒนา
คืออันเป็นกิจลักษณะนะเพื่อที่จะได้ตรวจเช็คได้ง่ายนะเพื่อผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องฮะ
เพิ่นจะมาวันที่
ซึ่งเปิ้นก็บอกว่าหากินได้ตามปกติครับบ่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างบ่ได้ห้ามอะไรอย่างเพียงแต่ว่าขอความร่วมมือในการมาทำข้อมูลให้เปิ้นด้วยการทำบัตรนะฮะ
กล่าวตัว
ซึ่งการทำบัตรนี่ก็จะเป็นการออกโดยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองทรายใครเข้ามาหากินตั้งไหนก็พกบัตรติดตัวมาตัวนะเพราะว่าถ้าเกิดแถมน้อยเนี่ยเจ้าหน้าที่เปิ้นออกมาลาดตระเวนนะฮะถ้าปะไผ่ตีอันบ่คุ้นหน้าบ่คุ้นตาเปิ้นขอตรวจบัตรถ้าบ่มีอ่าเปิ้นก็อันอาจจะต้องมีการตักเตือนก่อนนะฮะก็คงจะใช้เวลาแหมสักพักหนึ่งกว่าทุกอย่างจะลงตัวตอนนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องจากอำเภอแม่ใจที่ได้เข้ามาประชุมวันนี้ก็ไปช่วยบอกต่อทำความเข้าใจกันตัวนะฮะว่าเรื่องของการ
ส่วนนั้นนะครับ
ขอบคุณนายกครับ
ไผ่หน้าของ
นี่ฮะวันนี้ท่าน
ที่หกนะครับเนาะ
นายก เอ่อเปิ่นก็มาแอลพอตัวนะแล้วก็ได้ให้ข้อมูลไปนะเอ่อตอนนี้
แต่เพิ่นจะมาเหมาเป็นที่ฮับเหมา ครับ
อ่า ข้อมูลนะฮะที่เคทำลาเปิ้นอยากจะเก็บไว้ก็เป็นประโยชน์ของสำหรับหมู่เฮาทั้งนั้นนะฝากประชาสัมพันธ์ให้
เอ่อขอเชิญที่แจกไว้สัก
พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆที่บ่ได้มาประชุมนะ ก็ถ้าใครจะมาหากินในหนองเลงซ้ายก็มาติดต่อตีเคทำลาเพื่อขอทำบัตรลงข้อมูลไว้นะเพื่อในอนาคตตั้งหน้าเขาจะได้เข้ามาหากินได้อย่างสะดวกสบายและก็สบายใจกันนะฮะตั้งเคทำลาเปิ้นก็จะได้มีข้อมูล
อ่านไว้ก่อนครับ
ไว้เป็นหลักฐานตัวนะฮะ
อ่านอ่านไว้ก่อนเนาะ เอาเอามาเรียงไว้เนี่ยฮะที่แจกไว้สักห้าครับเก้าอี้
นี่ฮะ ตอนนี้ก็
เนี่ยเนี่ยมันเรื่องสองแถวแล้วครับ
ทางเคทำลาเปิ้นก็ได้ออกแบบบัตรมาให้เรียบร้อยนะคุณต้อย
เอ่อ อันนี้เขาเดาใจของเปิ้นมาถูกเนาะว่าเปิ้นจะจะจะมาเรื่องแต่เขาก็ต้องเตรียมไว้ให้นะครับ
ขอดูตัวอย่างสักหน่อยนะคุณต้อยครับ นะดูตัวอย่างบัตรสักหน่อยนะครับ
จะได้ใจบ่ได้ใจก็ก็
นี่ครับ
ถ้าหมู่บ้านห้าสีไม่เหมือนกัน
ก็ว่ากัน เนาะ
อ่านี่
นะครับ
เจ้า
ออกแบบมาแล้วมีสีอย่างพองครับนี่
สีส้มสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินเนาะ
อ่า
เอออันอันคือแยกตำบลเนาะ
ก็
ถ้าตำบลแนวเขตเนี่ยเขาเคยคนละสีเลย
ก็ก็จะขึ้นรถหรือว่าจะเดินอันนี้ก็สุดแล้วแต่
อ่า
เจ้า
เนาะแต่ใจแต่เนี่ย
คนละสีอันนี้จะเป็นแม่ใจ
ผมจะให้เพื่อนได้พอความเป็นไปว่า
อันนี้จะเป็นสีถ้อยอ่ะเนาะ
สีถ้อยสีส้ม
สีถ้อยสีส้ม
หมู่บ้านเขาเนี่ย
อ่า
สีแดงแม่ใจ
แดงแม่ใจครับอ่าประชาสัมพันธ์หน่อยเพื่อใครได้พอคลิปจะได้เข้าใจด้วย
มันเป็นจะได ขาดตกบกพร่องอะไร เกิดว่าเปิ้นมีความคิดมีไอเดียที่จะ
สีน้ำเงินบ้านเราเนาะ
น้ำเงินบ้านเรา
ประมาณหรือจะมาสนับสนุนเขา
อ่าเนี่ยขอดู
เจริญราษฎร์
จะได้มองเห็นภาพไหมครับว่า
ตัวอย่างจากบ้านเราหน่อย
แล้วก็อัน
มันจะอีโลมันจะอันโลมันต้อง
เจริญราษฎร์จะเป็นสีเขียวเนาะ
อ่าแหมน้อยไข่กำบัดนี่เข้ามาหู้เลยว่าอยู่ตำบลไหนนะครับเนาะ
มีอะไร ใส่ อันนี้เปิ้นได้เห็นภาพ
ปลาแฝกจะเป็นสีม่วงเนาะ
ปลาแฟกสีม่วง
เนาะ นะครับ
นี่อันนี้ของบ้านเรานะครับเนาะ
นอกพื้นที่นี่เดี๋ยวจะไปหาหรือเป็นอื่นๆเนาะเพราะว่า
เพราะว่า เอ่อ
นี่หน้าตาของบัตรจะเป็น
เปรียบ
มีแนวทางว่า
ลักษณะนี้นะครับ
เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับเขาซื้อ
ข่าวมาก็คือแม่ซุป
ก็จะมีรหัส ชื่อ
แม่
เหมือนกับ
นามสกุล
ซุปอาจจะ
ว่าซื้อ
ตียูแล้วก็ตำบลจังหวัดเบอร์โทร
เลขเดียว มาแจ้งกับของปศุสัตว์
นี่ครับแล้วก็มี
ใช่แล้ว
ต้องซื้อ
การออกบัตรนี่วัน
อำเภอมา
เออ
ที่ไหน อันนี้มีหมดอายุครับ
แตงกับเลขเก่าแล้วเนาะ
ปีต่อปีเนาะ
ปีต่อปีอ่า
แต่ถ้าสมมุติว่า
ตอนนี้เขาแตงหลายๆ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า
เลขห้อง
มันเยอะ
ครับ
เพราะว่า
มันเยอะเนาะ
ครับ
เขาอาจจะหกเดือน
ระดับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยนี่ก็
มาเปลี่ยนเตือ ถ้า
อืม
อาจจะธรรมดานะครับ
คนเยอะเกินเพราะเป็นบางครั้งเนี่ย
หัวหน้าผู้ว่าทั่วประเทศนะ
อ่าคนเข้าเนี่ย
นะครับ
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเราบ่ได้ใจจริง
อืม
อยากจะให้เพื่อนดูว่า
อืม
เขาก็อาจจะ
สภาพการเลี้ยงสภาพหมู่บ้านควายของเราเป็นจะได
ตัดให้เป็นหกเดือนเขามาเก็บข้อมูลเปลี่ยนข้อมูลเตือนหนึ่ง
นะครับ
ครับ
อย่างค่ะ
แล้วอ่าเสนอนิดนึงถ้าสมมติเอี้ยพกเข้าไปแล้วเปิ้นไปหาปูหาปลามันเปี้ยมันยุ่ยยังกว่านี่
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างค่ะ
อันนี้อยู่ที่หมู่เฮานะครับเกิดเป็น
ตัวอย่างเนาะ
เพราะว่าถ้าจริงๆ
ถ้าเกิดเป็น
เออ
แล้วถ้าบัตรเนี่ยถ้าถ้าบัตรได้เคลือบเนาะ
อ่า เปิดทางเขาปุ๊บก็
ฮะ
มันก็จะสีดโดนแดดก็สีดอยู่แล้ว
อยู่ที่หมู่เฮาเนาะว่าจะ
ฮะ
เนาะ
เอ่อ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็จะต้องเคลือบแล้วก็ทำให้
มีความต้องการอย่าง นะครับ แต่แต่ว่าบอกควรที่จะไปขอ
อ่า ดูดีไอ้เปิดห้องเราป้องกันได้การใช้งานได้เยอะกว่านี้
คือเปิดทางมาก่อน
อืมเสนอเสนอได้นะสักหน่อยนะครับ
นะครับ เปิดทางมาก่อน
ก็
เนี่ยถ้าเนี่ยเป็นอันไปบัตรแขวนแขวนฮื้อ ฮื้อเจ้าบ้านเลยนะ
จะนั่นต้องมีค่าใช้จ่ายแล้ว
เออเรื่องปลูกก็
เออ
อันนั้น
ไม่เนาะ
ปีละห้าสิบบาทนี่ถ้าได้อยู่ก้า
นายเอก
ควายมูจักมั้งกะ
ฮะ
อ่า
ควายจำหูจักกะ
อ๋อโอเค
ตตตต
เนื้อเจ้าหน้าที่ควายมูจัก
ไอ้
เดือนละกระสอบยังให้ได้ปีละห้าสิบบาทสบายมากเลยเนี่ย
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องพอเปิ้นห้องอย่างอะความ ความพึงพอใจของของเจ้าบ้านเนาะ
อ่า อันนี้ผมเป็นเป็นข้อเสนอไว้เนาะเพีย
เจ้าหน้าที่บ่มีสิทธิ์เก็บเงินเจ้าบ้านอยู่แล้ว
ครับ อ่าอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะสบายใจในเรื่อง
เข้าไปใน
พกไปทำมาหากิน ตรงลงน้ำแบบเปี้ยอะไรบ่ ห้อยคอไปเลยเนี่ยเออแม่นแล้วโชว์บัตรได้เลยอ่ะ เท่นะผมว่านะ
แต่ถ้าเมาเราเหี่ยห้ามโชว์นะ งงแล้วค่ะเก็บ
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณเจ้านะครับ
จะเป็นจะโชว์นะเซนสลีเลย
อ่า
คือถ้าถ้ายังจะป้าเจ้าเจ้าหน้าที่หัน
นี่ครับเป็นห่วงครับคน
ลาดตระเวนเนี่ยเนาะ
เสาะหาปูหาปลานี่ถ้ามาห่วงบัตรแหลวนี่มันได้ปลา
หน้าหน้าเปิด หน้าเปิดแปลกๆมา
กินน้ำก่อน
คน
แต่ถ้ามีเคลือบมีห้อยคออย่างบางห่วงเรื่องน้ำกับผมว่าน่าจะ
ครับสำหรับ
น่าจะเป็นประโยชน์ตัวนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็
โต้
ตั้งเขตทำลาเปิ่นก็ทำบัตรให้แล้วส่วน
โต้ไม้ที่จะมาปลูกนะครับเป็นเก้าสองสาเนาะแต่คือเก้าองศานี่ก็
พลาสติกในการห้อยเนี่ยเดี๋ยว
เขาที่เปิ่นจะปลูก
ก็ไปว่ากันนะเปิ่นจะคิดกันจะได้เนาะอันนี้เป็นข้อเสนอครับเดี๋ยวจะได้ผมก็
ใกล้ๆแถวเนี้ยครับเพราะว่า อ่า อ่าปลูกนี่คือมันไงมันเป็นพวกอยู่นี่นะครับคือที่คุยกัน
เดี๋ยวมาดูหัวหน้าวราที่ใช้สารเปิ่นสรุปสักคำกันครับ
ข้อ
น่าจะยังมีข้อมูลอะไรอย่างแหมอยู่
นะครับของสี่เหลี่ยมเนี่ยของสี่ ผมมีต่างหาก
อืมนี่กัน
<laughs> นะครับก็มีก็เตรียมไว้ประมาณสัก ห้าต้น
ลักผัง ไม่หวกมันก็หอยฮะตีตีไม่ก็ตี โอ้การนวดพุทธนวด
นะครับ
ถ้านวดทุกวันนะเนี่ย
เขาฝังเขาฝังไว้เขาเขา
ถ้าเขาแปลงคอกนี่คือเปิดปลูกเสร็จเขาก็เอาออก
เขา
คอกไว้นะครับเนาะและเดี๋ยวเรื่องเรื่องพื้นที่ที่จุดที่จะปลูกนี่ก็ เอ่อคือปะยาคือไปไก่ตามนี่นะครับปะยาคือไปไก่ตามนี่เนาะเพราะว่าเปิดคงจะมานี้แล้วก็อาจจะปลูกแถวแถวใกล้ๆนี้นะครับปลูกใกล้ๆนี้
รับเอาไว้แล้วเขามันตรงแล้ว
เดี๋ยวคงเดี๋ยว วันที่เนี่ยเดี๋ยววันที่สามที่สี่อย่างนี้คงจะทางอำเภอก็จะเข้ามาดูผมรอบนึง นะครับก็เนี่ยเหมือนกับเนี่ยครับเขาก็ทำงานกันอำเภอเพิ่นก็ดูเรื่อง ผมมีต้นไม้ผมก็ว่าเดี๋ยวผมเอาต้นไม้มาให้เนาะครับ ก็ในส่วนของ
หัวหน้าครับเดี๋ยวขอเสิร์ฟสักนิดก่อนก่อนจบเดี๋ยวฮะจบก่อนก็ได้ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวบอกผมจะถามแล้วว่าในส่วนของนี่มีอย่างครับก็ถ้าบ่มีผมก็
<laughs>
อ่าจะจะบอกว่าตะกี้ไปเอาเก้ามะกุยเตศมาเพิ่มแล้วเดี๋ยวครับก้ามะกุยเตศนะ <laughs> เดี๋ยวไปเอาตั้งหลังได้ครับที่ที่ที่ตั้งหลังนั้นได้เนาะ ก็เอาไว้ปลูกครับปลูกเนาะถ้ามันได้แกนถ้ามันนี่ก็ลากซุกไว้เอาแกนมันปลูกต่อแหม เพราะว่ามูนี่นี่เป็นเป็นเอ่อ มันน่าจะเป็นหมันละ
มันเป็นมันเหรอ
ไหนครับ
เป็นละนี่แหละ
อ่ามันปลูกพอก่อนผมก็ว่าแน่ใจว่าเขาเอา กะเอา เอาเม็ดเอาเจี้ยเป็นมาเนาะเขาก็บอกว่ามันมัน
จะมันก็มัน
มันจะหมันหรือบ่หมันแต่ถ้าเก้าได้มันบ่หมันก็แสดงว่ากินขนาด
แก้ได้ แก้ได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่ะว่าไรครูใช้
ครับ
ในฐานะ ประชาสัมพันธ์
ครับ สักหน่อยนะครับนะมีโอกาสปะหมูปอปอคบคบกับอู้สักหน่อยนะครับเนาะ ก็ เอ่อผมมีโครงการนำเสนอครับแต่เมื่อกี้ได้ยินได้ฟังหัวหน้าอู้ไปแล้วเรื่องของการเพาะกล้าไม้พื้นเมืองนะครับถ้าไข่บ่มีตีปลูกนะฮะใบบ่กงบ่กอกถ้าจะไปลูกกันบ่ต้องกลัวนะฮะ เดี๋ยวผมมีโครงการที่จะมาช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวตัวแล้วก็พื้นที่ที่เหมาะสำหรับการปลูก ด้านหลังบ้านงัวบ้านควายนะครับเนาะหลายคนหันละ ตรงนั้นครับเดี๋ยวผมจะอัน ทำโครงการ อนุรักษ์ป่าพื้นเมืองเฮาตัวนะใครสนใจมาร่วมกลุ่มกันได้นะครับบ่มีการสมัคร บ่เอาเงินหลวงเนี่ยด้วยใจจิตอาสาบ่ยึดของพื้นที่ใจประโยชน์ร่วมกันนะครับปลูกคือเป็นของชาวบ้านไปเลย ใครจะกลับลาบเข้าไปเด็ดได้หมดเลยอันนี้ถ้ากล้าแบบปอเดี๋ยวผมพ่อฮื้อแล้วก็เดี๋ยวจะประสานกับอันหัวหน้าตัวว่าอ่าเพราะว่าตอนเนี้ยหลายคนก็เข้าใจว่าผมก็ทำงานรวมกับเขตทำลาอยู่แล้วนะครับเนาะก็ถือว่า เป็นแถมหนึ่งหน่วยงานตีอันต่างอำเภอแม่ใจเปิ่นสร้างเครือข่ายภาคีที่จะให้ อ่าการมีส่วนร่วมของประชาชน ผมก็เป็นลูกหลานของคนแม่ใจเพราะฉะนั้นโครงการนี้นะครับผมพยายามทำเต็มที่เนาะเนาะถ้าใครสนใจมาร่วมกลุ่มกันนะฮะเฮามาช่วยกันปลูกอันนี้เขาอู้ถึงนอกเหนือพื้นที่ที่เขาจะทำโครงการตีอันวันที่อย่างว่าพอนะครับที่จะปลูกต้นไม้นะครับ วันที่ห้าที่หกนะครับเนาะ
โอ้นี่ปลูกแค่บักกี่ต้น
อ่าอันนี้คือเขาจะทำระยะยาวเลยเนี่ยฮื้อถึงลูกถึงหลานไปเลยนะครับอันนี้ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นเก้าฮื้อแล้วก็ ถ้าอันพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากจะสนับสนุนให้อำเภอแม่ใจเฮามีพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นคลังอาหารก็ มาช่วยกันครับยินดีครับแล้วก็ถ้าทางหน่วยงานหน่วยงานรัฐเปิดจะมาเป็นที่ปรึกษาหรือว่าจะมาสนับสนุนก็ยินดีนะครับแต่เขาอยากจะยื่นด้วยตัวเขาเองก่อนนะครับนะเพราะว่าภาระ เงินงบประมาณของหลวงก็ค่อนข้างที่จะต้องใจเยอะอยู่นะครับ
ก็ยืนมาจัดเบอร์แล้วขาไปนี่พอจะหักแล้ว
<laughs>
พอพุทธนี่ก็ยืนด้วยขาตัวเก่านี่
ยืนแหนมสักหน่อยอ่ะป่ะเนาะ
มันพอจะหักแล้ว
อ่าเดี๋ยวมันเป็นอย่างอันนี้เดี๋ยวผมเป็นเก้าใครจะตัวมากกับตัวนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณหัวหน้าครับผม
ครับขอบคุณครับก็ถือว่าหลายๆหน่วยงานนะครับเนาะหลายๆฝ่ายช่วยกันนะครับสิ่งสำคัญคือเขาต้อง เอ่อ เขาก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อช่วยตัวเขาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็จะตามมานะครับก็เอ่อ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อนจะยกผม
อ่า อ่าเดี๋ยวครับท่านประธาน
ก่อนก่อนจะจบของครับสมาชิก
หลวงควายอ่ะ
ครับก็ก่อนตั้งหัวหน้าไปจะจบนะครับตั้งกับผมก็ในฐานะเนาะเป็นผู้นำนะครับครับ กลุ่มของเขาทั้งสองกลุ่มนะครับ ตอนนี้ ที่โครงการที่ทางนายอำเภอเปิดมา ที่น้ำมันร้อยลิตรนั่นนะครับเขาก็ได้ขุด ไปแล้วหมดแล้วนะครับแต่ว่าน้ำมันเนี่ยขาดแถมสามลิตรนะครับจากนั้นผมก็ขอเพิ่มไปทาง ผู้เกี่ยวข้องเนาะผู้เกี่ยวข้องนะครับช่วยชี้คนอำเภอจิมนะครับหรือว่า หรือว่าสมประทานนะครับตัวนี้ ไปห้าไปสอบผมนะครับเรียนเรียนน้ำมันตีร้อยลิตรนะครับ แล้วผมก็ขุดเรียบร้อยแล้วนะครับที
โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ภารกิจในการ
่ ที่จะปลูก ผักปลูกไม้นะครับ
ติดตาม
แล้วก็ส่วนของกลุ่ม
การทำงานของเขตรักษาสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแล้วก็
ส่วนของกลุ่มก็
หลายๆหน่วยงานที่มาอู้ในวันนี้ก็
ทำเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นร่องน้ำลงไปตรงนี้นะครับ
ผมก็คงจะพักไว้ตัวอี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้เจอกันคลิปหน้าถ้าจะได้ก็ฝากไปตามกำลังใจในการทำงาน
มันจะมีบ่อพักอยู่ที่ข้างข้างสุสาน ถ้าท่านอยากจะหันก็ไปพอ
ให้กับ
ได้
G-Folk Sport on Tour นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขาจะแปลงสระไว้หัน เวลาน้ำไม่ลงไปมันจะไปอยู่ไปพักที่หันนะครับเพราะท่านนะ